ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ สิได้เอาประสบการณ์ครับแกะกล่อง ปั๊มซัมเมอร์ครับ HANDURO ครับ ที่ได้ติดตั้งเป็นงาน DIY ครับเป็นงานแรกและก็งานเดียวของตัวเองครับที่ได้ทำการติดตั้งในสวนครับ เอามาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่าถ้าเฮาซื้อปั๊มมานี่ครับ ในกล่องเขาสิมีหยังมาให้แน่ครับอาจจะเป็นการ รีวิวแกะกล่องคนสุดท้ายของโลกก็ได้ครับพี่น้องครับ ไปติดตามรับชมกับบ่าวยุทธได้เลยครับ ครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปแกะกล่องครับอยากจะแนะนำพี่น้องจังซี่ครับถ้ามีเวลาครับอยากให้สั่งซื้อที่เขาประกอบเป็นชุดไว้เรียบร้อยมีกล่องมีสายมีนั่นนี่เรียบร้อยครับมันสิเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดงานได้ง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ ครับกลับมา ถึง กล่องครับพี่น้องครับของปั๊มซัมเมอร์ตัวนี้ครับ ปั๊มตัวนี้ครับขนาด750วัตต์ครับท่อออก2นิ้วครับ ครับลงท่อขนาด4ลงบ่อขนาด4นิ้วครับสิได้น้ำอยู่ 14.5 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับที่ความลึกประมาณ2เมตรครับพี่น้อง ครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะลง อยู่ที่20 เมตรครับก็สิได้น้ำอยู่ประมาณ 7-8 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับ ครับปั๊มตัวนี้ครับเป็นปั๊ม DC ครับขนาด60ถึง430โวลต์ครับก็คือ ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ ขนาด750วัตต์ครับ ครับปั๊มตัวนี้ผมซื้ออยู่ในตัวอำเภอเลยครับพี่น้องครับ ในตัวอำเภอนี้กะ ปั๊มตัวนี้ผมซื้อในราคา 9,500 บาทครับ ระยะประกัน 2 ปีครับ ที่เพิ่นแจ้งไว้นะครับแต่ว่าถ้ามันพังอีหลีก็บ่แน่ใจว่า สิเคลมยากเคลมง่ายขนาดใดนะครับ อันนี้ผมซื้ออยู่ตัวอำเภอหนึ่งครับ อยู่ของจังหวัดยโสธรครับ นี่ครับต่อไปก็เดี๋ยวจะทำการแกะกล่องเบิ่งข้างในครับพี่น้องว่าข้างในนี่เขาสิ แถมอีหยังมาให้แน่ครับ เพื่อว่าเป็นข้อมูลครับสำหรับพี่น้องอยากจะซื้อ แบบเป็นกล่องแบบนี้ครับมาติดตั้งเองครับ ในหัวในสวนครับ ครับ คลิปนี้ผมถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนครับ 2565 ครับพี่น้องครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วครับก็ใช้งาน ถึงปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ปกติครับก็ถือว่าปล่อยคลิปช้าแหน่จักหน่อยครับ แต่จั่งใดก็ขออภัยพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ แต่ก็ยังเป็นข้อมูลที่สามารถใช้อ้างอิงได้ครับ ครับ หลังจากแกะกล่องมาแล้วครับก็สิมีกล่องขาวๆอยู่ข้างในครับพี่น้องครับ กล่องข้างในขาวๆนี่ก็สิเป็นใส่อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ในนี้ครับ สิ่งที่มีแถมมาให้ในกล่องครับก็สิมีนี่เทปละลายครับหนึ่งม้วนครับ อันนี้ก็สิเป็นเทปพันเกลียวครับหนึ่งม้วน อันนี้ลูกลอยครับ เอาไว้ตั้งระดับน้ำครับ แล้วก็สิมีถุงครับ เป็นในถุงนี่ก็สิมีท่อหดครับ มีหางปลาครับ มีขายึดกล่องคอนโทรลครับ แล้วก็มีพวกน็อตต่างๆครับ เพื่อสิจะเอาไว้ยึดกล่องคอนโทรลครับ ที่อยู่ในนี้ครับ มีเทปพันสายไฟหนึ่งม้วนครับ มีหกเหลี่ยมครับ น่าจะเป็นเบอร์ 5 ครับพี่น้อง เอาไว้เปิดกล่องคอนโทรลครับ ครับ มันบ่มีเบอร์ติดมาในโตครับพี่น้อง มันก็เลยเบิ่งยากแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เอาไว้เปิดกล่องคอนโทรลโดยเฉพาะครับพี่น้อง มีอยู่จุดเดียวที่ใช้หกเหลี่ยมครับ แล้วก็พระเอกครับ กล่องคอนโทรลครับ มีไขควงหนึ่งโตครับ ครับ อุปกรณ์ภายใน และก็อีกโตหนึ่งครับ ก็คือโตซัมเมอร์ครับ ที่อยู่ในภายในครับ และก็มีสติกเกอร์ครับ ตรงนี้ครับ เอาไว้เบิ่งโค้ดต่างๆครับ เวลากล่องมันมีโชว์แสดงโค้ดต่างๆขึ้นมาว่ากล่องมันมีปัญหาอีหยังครับ มันสิบอกรายละเอียดไว้ครับ ตัวนี้เอาไว้ติดไว้ในกล่องคอนโทรลเด้อครับ เพื่อที่จะเอาไว้เบิ่งได้เวลาเฮาซ่อมมันก็จะซ่อมง่ายครับ บัดที่นี่กะมาเบิ่งกล่อง control แหน่เล็กน้อยครับพี่น้อง ครับ กล่อง control ตัวนี้ครับ ตรงหน้ากล่องนี่ก็จะบอกวิธีการต่อครับกล่องว่าต่อจั่งใดแหน่ครับพี่น้อง ครับส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับพี่น้องครับแต่ก็ บ่ถือว่ายากครับ ครับตรงนี้ก็สิเป็นวิธีการต่อลูกลอยครับพี่น้องครับ ครับก่อนอื่นครับกลับมาเบิ่งอยู่หน้ากล่องครับหน้ากล่องก็สิมีคำเตือนครับพี่น้อง ว่าเขาเตือนไว้อีหยังแน่ครับพี่น้องครับ ข้อหนึ่งนะเขาบอกว่า ขณะที่ยังบ่ได้ต่อสายไฟครับ แรงดันที่วัดได้ที่แผงครับต้องบ่เกิน max voltage ครับแรงดันต้องบ่เกินที่กล่องสามารถรับได้ครับก็คือ430โวลต์ครับ แรงดันที่เราใส่กันนี่ครับก่อนจะต่อเข้ากล่องครับต้องบ่เกิน430โวลต์ครับ ข้อ2ครับ ก่อนที่จะต่อสายไฟต่างๆครับจะต้อง off breaker ให้เรียบร้อยครับ ก็คือตัดไฟให้เรียบร้อยครับก่อนที่จะ ต่อสายไฟครับ ข้อ3ครับ ก็คือต้องตรวจสอบให้มั่นใจครับ ว่ามีการต่อสายไฟอย่างถูกต้องครับ ข้อ4ครับก็จะคล้ายๆข้อ1ครับพี่น้องครับข้อ4นี่ก็คือแรงดันครับ ต้องน้อยกว่า430โวลต์ครับ ก่อนที่จะ on เบรกเกอร์ครับ ครับบัดที่นี้ก็มาเบิ่งข้างกล่องครับพี่น้องครับข้างกล่องนี่ก็สิเขียนบอกว่า ชนิด750วัตต์ถึง 1,500 วัตต์ครับ DC voltage ก็คือแรงดันไฟ DC นี่แหละครับ60ถึง430โวลต์ครับกระแส0ถึง15แอมป์ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของกล่อง control ครับด้านหลังของกล่องครับก็สิมีขีบ เป็นแผงระบายความร้อนครับพี่น้อง ครับแล้วก็เป็นมีหู สำหรับยึดขาครับ control ครับ ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในกล่องครับก็คือใบรับประกันครับพี่น้อง ครับก็คือให้กรอกรายละเอียดครับแล้วก็ส่งกับบริษัทผู้ผลิตครับภายใน7มื้อนะครับ มิฉะนั้นแล้วการรับประกันจะถือว่า สิ้นสุดโมฆะครับบ่มีการรับประกันครับ ครับ อยู่ในซองนี่ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานการต่อต่างๆ ครับพี่น้องครับ ครับ เพื่อไว้ดูครับว่าจะต่อจั่งใดแน่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษเด้อครับพี่น้องครับ ครับ หลังจากนี้ก็จะมาเป็นพระเอกครับ ตัวซัมเมอร์ครับ ตัวซัมเมอร์นี่ขนาด 750 วัตต์ครับพี่น้อง ก็สิต่อใส่กับแผงโซลาร์เซลล์ครับ ที่ผมใส่อยู่ในสวนนี่ก็คือใส่แค่สามแผงครับพี่น้องครับ น้ำที่ออกก็คือตามที่ต้นคลิปเลยครับพี่น้องครับ น้ำก็ออกถือว่าใช้ได้ครับ ครับ การแกะกล่องครับ ปั๊มได ปั๊มซัมเมอร์ครับ HANDURO ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ก็สิมาต่อให้เบิ่งครับว่า หลังจากเฮาได้ปั๊มมาแล้วครับ แกะกล่องมาแล้ว จะต้องเฮ็ดหยังแน่ครับ เดี๋ยวก็สิมีโอกาสได้นำเสนอครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชม สวัสดีครับ